สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับสาวออนพารวย channel นะคะ กับแนวทางสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะ มัดรวม 4 นอยเนาะตั้งแต่เฉพาะกิจถึง VIP นะคะสำหรับ ฮานอยเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะคะ ก่อนไปรับชมของวันนี้เนาะ สำหรับ เฉพาะกิจนะคะออก 534 นะคะ พี่น้องสำหรับ 534 ก็หลุดไปนะคะ ส่วนล่างออก 16 เนาะพี่น้องตัวเด่นเข้านะคะ 16 แล้วก็ 6 นะคะ วิ่งรูดที่ 1 นะคะสำหรับ 16 ก็ เข้าตรงๆนะคะที่สาวออนเน้นให้นะคะสำหรับ 16 เนาะมาเฉพาะกิจล่างนะคะ สำหรับพิเศษออก 021 นะคะ 021 เนาะ ตัวเด่นเข้า 2 นะคะ เด่นเข้า 2 กับ 1 แล้วก็วิ่งรูดที่ 1 เนาะ มา ตัวกลับนะคะที่สาวออนเน้นให้นะคะ 21 นะคะ พี่น้องสายรูดสายวิ่งยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับ 89 ก็หลุดไปนะคะ ปกติออก 093 093 ก็หลุดเนาะ แล้วก็ 84 ก็หลุดไปนะคะสำหรับ VIP ออก 015 พี่น้อง 015 ตัวเด่นนะคะ เด่น 1 วิ่งรูดที่ 1 นะคะ 15 มาตรงๆนะคะ ที่สาวออนเน้นให้เนาะพี่น้องสายรูดสายวิ่งปังมากๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะ ถ้าใครหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะ ได้เยอะได้น้อยก็คอมเมนต์บอกสาวออนด้วยเด้อจ้ะเพื่อที่จะได้มีกำลังแรงใจมานำเสนอแนวทางนะคะ สายรูดสายวิ่งปังมากๆสำหรับ VIP นะคะ 88 ล่างหลุดนะคะ สรุปแล้วเข้าเฉพาะกิจ16 เนาะพี่น้องมาตรงๆนะคะ ที่สาวออนเน้นให้เนาะแล้วก็ 21 มา ตัวกลับนะคะที่สาวออนเน้นให้เช่นกันนะคะ แล้วก็มา VIP นะคะ 15 ตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้ตรงๆเนาะ ก็ยินดีอีกครั้งนะคะ ใครนำสูตรนี้ไปเป็นแนวทางเนาะเดี๋ยวเรามาตามต่อของวันที่ 17 กันเลยค่ะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียวนะคะของวันที่ 17 เนาะ ตัวเด่นก็จะมีเด่น 0 นะคะ แล้วก็ เด่น 6 นะคะ แล้วก็เด่น 2 เนาะพี่น้องสำหรับตัววิ่งรูดในวันนี้ก็จะเป็น 0 นะคะ ถ้า PPFC ท่านใดชื่นชอบก็ ลองตามได้นะคะสำหรับเมื่อวานเนาะก็ปังมากๆนะคะ แตก3หน่อยเนาะพี่น้อง ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้มาตามต่อนะคะ วิ่งรูด 0 เนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ สำหรับตัวที่ชอบแล้วก็เน้นให้นะคะในวันนี้เนาะก็จะเป็น 06 นะคะ 02 แล้วก็ 05 นะคะ 08 09 นะคะ พี่น้องสำหรับตัววิ่งรูดในวันนี้เนาะตัวที่เน้นให้ก็จะเป็น 02 05 06 08 09 นะคะ ถ้าพี่ๆ FC ท่านใดชื่นชอบก็ลองหยิบจับไปเป็นแนวทางเนาะก่อนออกไปนะคะสาวออนก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดแนวทางใหม่ๆที่สาวออนได้ลงให้นะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ แตกสีนอยเลยนะคะ กราบสวัสดีค่ะ